นะครับพรุ่งนี้จัดการ ลงมือให้โลดนะครับพรุ่งนี้ บ้านดิน ภายในเจ็ดวันจะ ต้องเสร็จแน่นอนภายในเจ็ดวันครับ บ้านสองชั้นด้วยนะไม่ชั้นเดียวนะ แรกนะอาจารย์
อาจารย์ชั้นเดียวอยู่
ปาด
อาจารย์เขายังทำชั้นเดียวนะผมจะทำสองชั้นเลยนะไม่ธรรมดา
ปาด อันอันอันนี้ภาษาบ้านเราเขาเอิ้นมาจากไหน
ขี้โม้
ภาษาเหนือล่ะ
อะขี้คุย
<laughs> แต่อาจารย์ต่อไม่ใช่ขี้คุยนะ
ไม่ผมคิดอย่างนี้อาจารย์
แกพูดปุ๊บแกทำจริงๆ
ผม
เพราะแกจะทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว อะไรนี่
อันนี้ข้าวแดงข้าวก็ในนาไอ้พวกถั่วพวกงาก็ทำเอาเองในบ้านในสวนเราอันนี้อันนี้ไอ้ที่กินกับขนมปัง
อืม อืม อันนี้อะไรนี่
เฮ็ดเองครับทำเอง
เออ อันนี้ที่กินกับขนมปังนี่มันเป็นยังไง
ครับ อ่าเป็นแยมเป็นไอ้น้ำตาลอ้อยแล้วพวกนี้แหละมาทำอาจารย์
อ๋อเออเอ้ย
พวกไข่พวกเนยพวกเราก็มักเอาเอง
ลองสิผมนึกว่ามันเป็นตับบด อ๋อเดี๋ยวลองลองดู
<laughs> ลองดูลองดู
อืม
ครับ อ่าอาจารย์ชิมดู แก้ว
ประกบมา
ครับกบก็ได้กบก็ได้เมื่อเช้ามันหอมนะอาจารย์นี่มันกำลังแกะ
อือหือเออ
จากในในในนาเราเอง
อือหืออร่อยมากเนี่ยทำยังไงไม่รู้วันหลังสอนหน่อยนะ
<laughs> ครับครับใช่ครับ
อันนี้ก็อร่อยนะนี่
ทำใส่กระปุกไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้อาจารย์อยากกินตอนนี้ก็
อืม มันเป็นอาหารไทยใหญ่เหรอ
ก็ไอ้นี่เป็นอาหารไทยใหญ่ อันนี้ก็คล้ายๆไทยใหญ่
เขาเขาเรียกอะไรภาษาไทยใหญ่
อันนี้เขาเรียกข้าวหยากคุ
เขาอยากคู
ครับ
อืมมันมันมันเหมือนข้าวเหนียวแดงบ้านผม
ครับ น้ำอ้อยจากเราในสวนนี่แหละที่ทำเองนะอาจารย์
อืมแต่ว่าอาจารย์ทำหวานนิดๆไม่ต้องเข้มข้นเนี่ยอร่อยมาก
เนาะ ครับ
อืม
หวานไปไหม
อืมข้าวเราคนดีเลย ยังไงอาจารย์อันนี้เตรียมแล้วใช่ไหมนี่แบบนะ
อ้าว ครับผมในไงครับที่เอามาจากอาจารย์เมื่อวานนะมาเตรียมครับวันนี้
เมื่อวาน อ่า <laughs> ไอ บ้านที่อาจารย์บอก ที่ว่าไอ้ทำแอ่งแล้วก็ทำเป็นโคกหนองนาตรงนั้นเลย
ครับ
เป็นโคกหนองนาฉบับจิ๋ว
ครับ
เพราะจริงๆอาจารย์ได้ได้แนวคิดเริ่มต้นเนี่ยคือทำบ้านดิน
ใช่ครับ
แล้วเอาดินขึ้นมามันก็กลายเป็นแอ่ง
ครับ
พอเป็นแอ่งเป็นหนองอาจารย์ก็เลยคิดเชื่อมโยงกับคลองเล็กๆใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็เลยกลายเป็นบ้านดินโคกหนองนา
บ้านนี้น้องนะ <laughs> ครับ
เออ สวนป่า
ครับ
ตามรอยปู
สวน
<laughs> เข้าท่าไป
สวนอ้อยตามรอยปู
เอ้ยสวนอ้อย
ครับ
แสดงว่าเอาใหม่นะชื่อมันว่ามันมั่นตรงข้ามกับบ้านดินไอ้ไอ้โคกหนองนาบ้านดินอินทพุทธกาฬสินธุ์
เอ อ ครับ
ใช่ป่ะอันนั้นเขาขึ้นโคกหนองนาก่อน
ครับ อันนี้เขาขึ้น
บ้านดิน
บ้านดิน
โคกหนองนา
โคกหนองนา
สวน
สวนอ้อยตามรอยปู่
อ้อยตามรอยปู่เยี่ยม เดี๋ยวเราจะทำโครงการเลย
ทำ ทำทำป้ายโครงการขึ้นเลยเนาะ
เออโครงการนี้ไม่ต้องห้าปี
ไม่ต้องห้าปีแล้วผมว่าภายในเจ็ดวันเจ็ดวันจะขึ้นป้ายเลย
เจ็ดวัน
<laughs> นี่อาจารย์ที่ที่ผมถามอาจารย์ว่าที่ผมจะทำอาจารย์นี่อาจารย์มาดูให้ผมหน่อยที่ว่าเนี่ยที่ผมจะสร้างบ้านในในบ้านดินที่ผมถามอาจารย์อ่ะเขาสร้างได้ไหมเพราะเพราะว่าผมจะรื้อออก
<laughs> ทีนี้ทีนี้ ทีนี้บ้าน อ่า อืม เฮ้ย ไม่ต้องรื้อ
เอาเหรอ
รื้อรื้อรื้อทำไมอ่ะ
<laughs> ผมว่ามันนะไม่ใช่ได้อาจารย์
นี่นี่นี่ หนึ่งหนึ่งเราไม่จำเป็นต้องทำบ้านทรงกลม
อ๋อครับครับ
อันนี้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยจริงๆไม่ต้องรื้อเนี่ยอาจารย์
อืม
อาจารย์รื้อก็เสียเวลา
ครับครับ
อันเนี้ยมันกลายเป็นเสาให้เราเลย
อ๋อในเสาดีเนาะอันนี้มีเสา
เออแต่ทีนี้ดินดินเนี่ยมันไม่ติดกับดิน
ครับ
อาจารย์จะต้องซื้ออิฐบล็อก
ครับ
มาวางไว้เรียงไปเลยเนี่ยเรียงเรียงตรงนี้เลยเนี่ย
อืม อ๋อดีไหมถ้าถ้างั้นอาจารย์ผมผมว่าผมเทพื้นก่อน
แล้วเรา
เทพื้นก่อน
ไม่ไม่ไม่ทำทำอันนี้ก่อน
อ๋ออ๋อไอ้
ดีละดีละที่เล่าให้ฟัง
ครับ
ไปซื้ออิฐบล็อกมาอิฐบล็อกเนี่ยประมาณห้าบาทหรือหกบาท
ครับ
ของอาจารย์นี่น่าจะประมาณสี่สิบก้อน
ครับ
สี่สิบก้อนคูณห้าเท่าไหร่
ก่อยังไงก่อก่อรอบเลยเหรอ
ไม่เอาวางเฉยๆเนี่ย
อ๋อวางเฉยๆอืม
เอาวางเนี่ยวางไปตาม ตามนี่เลยเนี่ย
ครับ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 
เนี่ยตามแบบมันนี่เลย
ครับ
สร้างแบบนี้เลย
อืมครับ
พอวางไปปุ๊บพอก้อนดินเสร็จปั๊บก็มาเรียงทำได้เลย
อ๋อ
เนี่ย เราอาศัย หลักการทรงงานยี่สิบสามข้อของพ่อหลวงรอเก้าเรา
ครับ
ข้อที่เจ็ดประหยัดเรียบง่ายใช้ของที่มีอยู่แล้ว
อ๋อ
จำคำนี้เลยประหยัดเรียบง่ายใช้ของที่มีอยู่แล้ว
ครับครับถ้าเรา
H E D L O D เฮดโลด บูม ร่วมเป็นทีม Are you ready?
Yes.
One, two, three.
We.
Boom. H E D L O D Head Load. H E D L O D Head Load.